ขอตังค์หน่อยค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ
ไปต่อไปต่อ
ขอบคุณค่ะ
ไปเลย ไปโจรขโมยโจรขโมย
เย้ วันนั้นที่เราไปขอทานได้เงินมาเยอะ ได้เป็นครูเลย มีโรงเรียนแล้วด้วย จะมีคนมาสมัครเรียนไหมนะ แล้วหนู
ยัง
มาสมัครเรียนแล้ว มีคนมาสมัครเรียน มาสมัครเรียนชั้นไหนครับ
ป.2ครับ
โอเค ตอนนี้เป็นเวลาเล่นนะคะนักเรียน
ผมขึ้นไปดู ห้องได้ไหมครับ
ได้ครับ เดี๋ยวคุณครูขอกินข้าวแป๊บหนึ่งนะ เฮ้ยกินอันนี้ดีกว่าไม่ได้กินนานงำงำอร่อยจัง งำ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  อ่ะ ยังไม่อิ่มยังไม่อิ่มงำงำ
บีบี
ไม่ถ่าย
สมมติว่าเราเป็นเพื่อนกันนะ
สมมติอะไร
เราเป็นเพื่อน
เอ้ยเป็นเพื่อนกันตอนไหนนักเรียนอันนี้เป็นครู
สมมติ เพื่อนเนี่ย
นะหนูพี่บีนะคะ ตอนให้หนูบอกว่าเป็นเพื่อนกันนะ
ได้ เลย คุณครูครับเปิดให้หน่อย
โอ้ย หนูบอกว่า ผมขอสมัครเป็นครูได้ไหมผมขอสมัครเป็นครูครับ
เปิดให้หน่อยครับ
ได้ครับ จะสมัครเป็นครูไหม
ได้ครับ
โอเค สมัครเป็นครูเนาะ
เปิดก่อนเนี่ย
จะเป็นครูชั้นไหน
จะไปบอกพ่อชั้นหนึ่ง
ไม่เป็นครูชั้นปไหน
ป.1
ป.1เหรอ โอเค
กลับไปบอกพ่อก่อน
ให้ออกมาข้างนอกและไปหาคนที่สมัครเป็นครูดีกว่า เขาบอกว่าเขาอยู่บ้านหมายเลขที่13เอ้ยเดี๋ยวกินน้ำก่อน
อยู่ไหนนะ เจอสักทีแล้ว
อ๋อ เขาบอกว่าเขาจะมาเที่ยวนี่นะ เดี๋ยวเราไปเอากับเขานี่หว่า
ไปแล้ว
เขาอยู่ไหนเนี่ยอ๋อนั่นไงรถเขา เฮ้ยเขาขึ้นไม่รอกันเลย
รอด้วยรอด้วย
ไม่รอกันเลยเนี่ยคุณครูคนนั้นเขาชื่ออะไรนะ เอาหายไปแล้ว หายไปไหนเนี่ยหรือว่าตรงไป ลองดูละกัน เฮ้ยทำไมรถไปอยู่ในน้ำอย่างนั้น เอ้า หรือว่าหายไปแล้วอะนั่นไงรถอยู่ในน้ำ เฮ้ยไม่อยู่ในน้ำได้ยังไงนั่นโอ้ยขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวเราต้องขับตามไปแล้ว เฮ้ยมาได้ไงเนี่ยว้ายขึ้นไปด้วยสิ
สมมติว่าบีบีก็หยุดตามหนูนะ
เอ้ยหยุดตามดีกว่า เฮ้ย
ผมไป
เติมน้ำมันทำไมเนี่ยโอ๊ยบอกจะไปเติมน้ำมันเฮ้ยก็อุตส่าห์ตามตั้งนาน จบแล้วนะคะสนุกกันไหม
ไปต่อ
ไปเล่นต่อดีกว่า